สวัสดีครับจากร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคราฟนะครับพอดีวันนี้เราได้ปั๊มลมมาใหม่นะครับเป็น ปั๊มลมของ อ่า ตัวของ เอส พี นะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันนะครับว่า อ่าปั๊มลมตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับพอดีแอดมินเอามาแทนตัว แอล พี ร้อยที่มันอ่าตัวแกนแม่เหล็กนั้นมันมันติดนะครับก็เลยยังไม่ได้ส่งซ่อมนะครับก็ถือโอกาสเปลี่ยนปั๊มลมตัวใหม่เลยนะครับเป็น ตัว เอช พี รุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าสเปคนั้นความแรงของลมนั้นจะเป็นไงก็ยี่ห้อนี้ก็มี คิว อาร์ Code นะครับ อยู่ใน อ่า อยู่ในไทยหรือเปล่านะศูนย์อยู่ในไทยนะครับ แต่ผลิตนี่น่าจะอยู่ในจีนนะครับนี่เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ อ่าปั๊มลมนี้เป็นของยี่ห้อโบเนสต้านะครับ ก็ผลิตโดย กวางตุ้ง ไขฉิงนะครับประเทศจีนนะครับ นำเข้าโดยบจก.เวริต้าเทสติ้งนะครับ อยู่ตำบลนาดีสมุทรสาครนะครับ รุ่นนี้จะได้กำลังลม ที่ใกล้เคียงกันนะครับปริมาณ อัตราการให้ลมนะครับ อืม อยู่ที่เก้าสิบลิตรนะนี่ เอช พี ร้อยนะครับเขาบอกว่าถ้า อ่าอยู่ในช่วง peak นี่นี่มันจะเป็น อ่าลักษณะของกราฟจะเป็น slope นะครับ รุ่นที่แอดมินซื้อนี่เป็น เอช พี เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ฮะ เอช พี เอช พี เก้าสิบ นะครับ <coughs> ตัว แกน Y นี่จะเป็น อ่าน่าจะเป็นความดันนะครับ ความดันในหน่วยเมกะปาสคาลนะครับ อ่าเมกะปาสคาลนี่ก็ มันจะสื่อถึง อ่า ความลึกมากๆนะครับตัวเลขนี้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เขาจะมีขายตั้งแต่ อ่า เอช พี สามร้อยนะครับลงมา เอช พี หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ เอช พี เก้าสิบ อันนี้เขาทดสอบนะครับที่ อัตรา ของการเคลื่อนตัวของลมนะครับ อ่าเป็นลิตรต่อนาทีเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วง ร้อยลิตรนะครับใกล้เคียงร้อยลิตรนี่ก็จะมี กำลังที่ ให้กำลังแรงดันที่น้อยนะครับก็ก็เหมือน ถ้ามันลงลึกเท่าไหร่นะครับถ้าถ้าลึกเท่าไหร่นะครับ อัตราของลมมันก็จะจะลดลงเรื่อยๆนะครับอืมก็จะสวนทางกับความดันนะครับ อันนี้ก็แปรผกผันกันนะครับถ้า ถ้าความเร็วลมนะครับ ถ้ามันอยู่ตื้นนะครับเนี่ยถ้ามันอยู่ตื้นตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บาร์นะครับ แรงลมก็จะออกเยอะนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่เขาทดสอบแล้วนะครับ ก็ สมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้านปลาคาร์ฟน่าจะเข้าใจนะครับ ก็เหมือนเราเปิดหัวทรายนะครับ หัวทรายหรือ แท่งออกซิเจนบาร์นั้นอยู่อยู่ลึกนะครับ มันก็จะได้แรงลมที่น้อยลงไปนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ตื้นนะครับ แรงลมก็จะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติของปั๊มลมนะครับ อ่า ท่านผู้ชมที่ซื้อปั๊มลมอาจจะคิดว่าร้อยลิตรนะครับเก้าสิบลิตรต่อนาทีนั้นจะจะคงที่เสมอไปนะครับ ไม่นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับความลึกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เขาทดสอบมาให้นะครับ อันนี้หน้าตานะครับ เดี๋ยว เราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ก็เป็น เอช พี เก้าสิบ นะครับ อืม อันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ นี่รุ่นที่เราใช้คือ เอช พี เก้าสิบ นะครับ แอดมินคิดว่าพลังไฟ หกสิบ วัตต์นะครับ นี่ฮะหกสิบ วัตต์นะครับ ก็มีความดันตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ นะครับ ถึง ศูนย์จุดศูนย์สามแปด เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็ได้ แรงลม หกสิบ กำลังไฟ หกสิบ วัตต์นะครับ ได้แรงลมถึง เก้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ ถ้าเทียบกันก็ ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็รองรับนะครับ แรงดันไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นี่อันนี้อันนี้ต่างประเทศนะครับ ประเทศเราก็ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ได้เราไปทดสอบกันนะครับ อืมไปแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะมาก็ยังมีกันกระแทกนะครับ อืมนี่กันกระแทกนะครับ มาก็จะมีลักษณะอยู่ใน ซองนะครับ มี คู่มือนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ก็เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ บอกวิธีการติดตั้งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนแอดมินนั้นจะต่อใส่ท่อพักลมนะครับ ไม่ได้ต่อใส่ลักษณะเหมือนตัวนี้นะครับ อืมก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ <coughs> นี่ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นปั๊มลมนำเข้านะครับ อันนี้แถมตัว อันนี้มาให้ด้วยนะครับ ไปทดสอบกับ สายออกซิเจนได้เลยนะครับ แล้วก็มี ถ้าท่านใดที่จะต่อใส่ท่อ พี วี ซี นะครับ ก็มีแกนนะครับ มีตัวนี้มาให้นะครับ สายยางมาให้นะครับ อืม อันนี้เป็นรุ่นย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นกลางๆนะครับ เอช พี เก้าสิบ นะครับ นี่ก็เป็นตัวปั๊มลมนะครับต่อด้วยพลาสติกมา อันนี้มี คิว อาร์ code นะครับโอ้แผ่นนี้หลุดนิดนึงนะครับ ไปนี่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่มี คิว อาร์ code นะครับ ตัวปลั๊กนะครับตัว ท่อ พี วี ซี แล้วก็ท่อพักลมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปลั๊กไฟนะครับมีขากาวด้วยนะครับ ย้ำว่าถ้าอยู่ในช่วงรับประกันนี้อย่าหักนะครับ อย่าทำการตัดสายไฟหรือหักสายไฟนะครับ หักขานะครับก็ทำการหาปลั๊กมาเสียบนะครับก็อยู่ในช่วงรับประกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบว่าจะมีกำลังไฟนั้นกำลังไฟเข้าครับแล้วก็มี เอาพุตมีลมออกมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ กว่าจะได้ถ่ายนะครับสำหรับ ตัว โบนาต้านะครับ เอช พี เก้าสิบ ตัวนี้นะครับแอดมินก็ทำการติดตั้งระบบนะครับแล้วก็เปิดเต็มระบบเลยนะครับเรามาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ ปั๊มลมตัวนี้นะครับก็กำลังไฟก็อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับเดี๋ยวมาดูว่า หกสิบ วัตต์นะครับนี่ฮะเริ่มจาก อันนี้แอดมินต่อเพิ่มนะครับเป็น moving blade นะครับเล็กๆนะครับตัวนี้ก็ ใส่ออกบาร์สั้นๆนะครับเปิดระบบนะครับ ได้หนึ่งหัวนะครับ สองหัวครับสำหรับบ่อเลี้ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ สามนะครับ บ่อเลี้ยงตัวนั้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับแรงลมนะครับ ก่อนไปก็ สามนะครับ ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับเนี่ย ก็บ่อนี้ค่อนข้างจะลึกนะครับมันความดันก็ ค่อนข้างสูงนะครับ บ่อนี้ก็นี่ครับ สี่นะครับ สี่โอ้ชุดนี้สวยๆนะครับสำหรับสกามกิโค่ยฟาร์มนะครับ แสงกำลัง ลดลงนะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ กับร้อยเจ็ดสิบวันประครับช่วง ค่ำๆแล้วนะครับ เนี่ยก็ได้ สี่หัวแล้วนะครับไปหัวที่ห้านะครับเป็นบ่อนี้นะครับแอดมิน ก็ทำการคุมไว้นะครับกัน นกกันอะไรนะครับ ก็ ห้านะครับ หกนะครับ อันนี้เป็น moving blade ด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดดูนะครับ น้ำอาจจะยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับเสร็จระบบนี้ โอ้ moving blade วันนี้แบบเปิดสุดเลยนะครับ แล้วก็ หัวทรายอีกสองหัวนะครับ หัวทรายนี่แอดมินอาจจะไม่ได้นับด้วยนะครับก็สรุปก็หนึ่งนะครับสองนะครับ สามสี่ห้าหกนะครับ อ่าก็เรียกว่า หกหัวเน้นๆนะครับสำหรับ ตัว แอล พี เก้าสิบ ของเรานะครับบูนาต้า แอล พี เก้าสิบ นะครับกำลังไฟหกสิบวัตต์นะครับก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ปั๊มลมนะครับจากยี่ห้อบูนาต้านะครับ รุ่น เอช พี เก้าสิบ นะครับกำลังไฟแค่หกสิบวัตต์นะครับก็ประสิทธิภาพก็สามารถเลี้ยงปลาได้ ทั้ง ทั้งบ่อ ทุกบ่อของแอดมินเลยนะครับรวมทั้งระบบกรองด้วยนะครับก็ถือว่าเหลือๆนะครับสำหรับ โบนาต้ารุ่น เอช พี เก้าสิบ นะครับหรือถ้า พี่ๆท่านใดนะครับมีบ่อที่ใหญ่กว่าแล้วก็ระบบที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะขยับรุ่นไปรุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบหรือ รุ่น เอช พี สามร้อย ก็ได้นะครับก็จะได้ กำลังไฟที่ สูงกว่านี้แล้วก็ได้ ความเร็วลมนะครับรวมถึงความดันที่สูงนะครับกว่านี้นะครับก็จะ สามารถเลี้ยงปลาได้ จำนวนเยอะนะครับสำหรับบ่อนะครับทั้งหมดของแอดมินที่มีนี่ก็ เพียงพอแล้วนะครับสำหรับรุ่น เอช พี เก้าสิบ นะครับ ท่านใดที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้านปลาคาร์ฟไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ